ลูกชิ้นสาหร่ายจิ้มซอสเปรี้ยวเป็นติ๋มซำหรืออาหารว่างอีกอย่างหนึ่งของคนจีน ก่อนอื่นมาทำซอสเปรี้ยวกันก่อน จะใช้น้ำเปล่าน้ำตาลทรายเกลือซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำส้มสายชู ขึ้นตั้งไฟ คนจนน้ำตาลละลายส่วนผสมเดือด จึงยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็น ซอสเปรี้ยวสูตรนี้กินกับขนมจีบและก๋วยเตี๋ยวหลอดได้เช่นกัน ในส่วนผสมของลูกชิ้นจะใช้เนื้อกุ้งสับหยาบ มันหมูแข็งสับละเอียด และหมูบด ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว แป้งมันสำปะหลัง แล้วนวดโดยการหยิบส่วนผสมฟาดกับอ่าง จะทำให้เนื้อของลูกชิ้นเหนียวจับตัวกันได้ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็นำไปพักในตู้เย็นช่องธรรมดา หนึ่งชั่วโมง หลังจากผ่านไป หนึ่งชั่วโมงแล้ว นำออกมาผสมกับน้ำมันงาและสาหร่าย จะใช้เป็นสาหร่ายจีน หรือสาหร่ายเส้นผมก็ได้ แล้วนวดต่อไปอีกสักพัก หลังจากนวดเสร็จก็ปั้นเป็นลูกกลมๆวางในถ้วย แล้วนึ่งในซึ้งที่มีน้ำเดือด นึ่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีหรือจนสุก กินกับซอสเปรี้ยวและพริกดองจะเพิ่มรสอร่อยมากยิ่งขึ้น